สวัสดีครับค่ำคืนนี้นะครับ ผมจะไปซุ่มไก่ป่านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงเดินตรงนี้เนาะมันจะมีไก่ป่าชอบขันอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เราจะไปซุ่มว่าวันนี้เนี่ยจะเจอไหมนะครับ เราต้องอาศัยเวลาที่มันบินขึ้นนอนนะครับ แล้วก็ถ้าเราได้ยินเนี่ยเราจะดูว่ามันนอนจุดไหนนะครับ แล้วก็เราจะไป พอตกเย็นนะครับ เราจะไปส่องนะครับ โอเคคอยติดตามว่าจะได้หรือเปล่า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาถึงตรงนี้เนาะตรงนี้จะเป็น เนินนะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ที่ ไก่เนี่ย น่าจะนอนนะครับเราจะขึ้นข้างบนนี้เนาะแล้วก็ จะได้สูงหน่อยนะ ก็จะอยู่ตรงนี้ฟังว่าได้ยิน <coughs> ไก่เนี่ยจะบินตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าเราอยู่ต่ำเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ แต่ขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้เนาะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะอยู่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะฟังไปนะครับว่ามันบินอยู่ตรงไหน โอเคครับผม เมื่อกี้นี่เนาะผมก็ได้ยินนะครับ มันบินอยู่ เป็นไม้ที่เป็นกลุ่มๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะจับจุดไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอ ฟ้ามืดนะครับ แล้วก็เราก็ไปส่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องรอให้ฟ้ามืดเนาะ ส่องนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะเข้ามาส่องนะ ตอนนี้ฟ้ามืดแล้วนะครับ คอยส่องว่ามันนอนที่ไหนเนาะ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว นี่นี่ นี่ ตัวใหญ่มากเลยครับ โอเคได้ละ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ผมเด็กดอยพาไปก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ